Nws puas noj mis niam? Ub, niag no nws tsis quaj taug, tsov nws swm kiag no mas nws tsis quaj taug no no. Nws thiaj mus thiaj tiag yom. Xeeb ไม่ไหวแล้วเหรอ
คนขี่หลังน่ะไหว
คนขี่หลังนี่ไหว คนตาย Lawv tuaj ntxov lawv dhau a. Yog peb tuaj ntxov zog no ces peb tsis mag caij lawv yuav tsheb nws. 16 xeeb ho.
อ้วนจะกินข้าวนัก
กินข้าวเยอะ
อย่ากินขนมนัก อ้วนแน่
Tsis nyob, nyob hauv tsheb. Yus mus lawv es xwb yus kuj muaj kam tias kom tsuag thiab. Kuj cia yus thib me.
ตกนะ
<coughs>
ขอแค่ปกติ
<coughs>
Ua loo thaub nws xeeb loo thaub xeeb tsis muaj pauv tsis tag. Twb tsis khiav pob tw li os. โอ้ อากาศเย็น
อีกครึ่งนึง
Tshuav puas deb os niam?
Puas laib mas ob niag sib nrauj tuaj mas koj peb xwb, khwj rawv pob tw nce toj thiab. Ua yuav tsis tsheej rov qab
Tag kuab yuav kuv zoo nkauj mas tej puab tsis txhob coj muaj ntxoj, koj nws koj koj coj muaj ntxoj pab no.
Los noj cov tseg peb ua. ใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้าก่อนไป
Koj tias tuaj ua li lawv cov nrad thiab mas.
ใส่รองเท้า มันมีต้นไม้
Tuav tes mus lawm.
ไปจับมือแล้วไป ไปเลย ไป ตัวนี้ก็ได้ เส้นขึ้นไม่ไหวเหรอ โอ้ย เส้นแข็งแรงก็ โอ้ เซ็งพ่อแล้วน่ะ จะชนะแล้วน่ะ จะชนะแล้วน่ะ ไหวไหม ไม่ไหวละ <laughs> เหนื่อยเหรอ <coughs> เหนื่อยละ <laughs> หิวน้ำ ไปตรงนี้สิ ไปที่มีหญ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันรองเท้าก็เปียกหมดอ่ะ
ทำไมต้นไม้นี่สวยมากเลย ไปก็หมด ไปหมดเลย
ขึ้นไหวไหมเนี่ย พี่เขาถามอ่ะ
ไหวไหม
เหนื่อยยัง ยังเหรอ ขึ้นไปได้อยู่ เหนื่อยแล้วเหรอลูก ฮะ เหนื่อยหรือยัง
โอ้ย ดูเก่งลูก
เนี่ย เขาบอกว่าเก่งอ่ะ
โอ้ย หนูกี่ขวบแล้วเนี่ย
เก่งยัง
3 ขวบ โอ้โห ประมาณ 500 เมตรนะครับ
ครับ Xeeb twb tias xeeb nqhis dej no. หิวน้ำ
เราไปนั่งพักตรงนั้นชมพระอาทิตย์กันลูก
เฮ้ย เหนื่อยหรือยัง ยังไม่เหนื่อยเนาะ ยังไม่เหนื่อย โอ้ วิ่ง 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 วิ่ง
มีหวยด้วย
เนี่ย เขาลงมากันแล้วนะ เรากำลังขึ้นเนี่ย ไป ไป
บ้านกับผู้สาว ว่าบ่เฮ็ด ว่าบ่สาวบ่ยอม
พ่อมีไหม ฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ เออ ระวังชนนะลูก ชน ชน เหนื่อยยังครับ ฮะ ไปไหวไหมอ่ะ ถอดเสื้อเหรอ ใส่ไหม อย่าดื่มน้ำกาแฟ ไป ไป เออ เดินเองก็ได้ ไป ไป
เอา ทำไมเขาขุดดินด้วยเหรอ
เขาขุดดินไว้ จะได้ไม่ลื่นไงลูก ไป
ได้ไม่ลื่น ตรงนี้เปียกมาก มันลื่น นี่คงเลย คนมาละ
คนมาแล้ว เขาเริ่มมาแล้ว เราไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ย เรามาสายเนี่ย แม่บอกพ่อว่าให้รีบๆ อ่ะ พ่อไม่รีบอ่ะ ไป
ทำอะไร
ระวังชนนะลูกนะ ชนพี่เขานะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย ปูนเหรอ
ไม่ใช่ปูน อันนี้ดินหิน
ดินหินก็คือปูน
เออ
มันหนาว เอาเย็นหัว เอาเย็นหัว
ไป จับมือ
จะขึ้นเอง
เอาขึ้นเองไป
อ้าว ทำไมมีเยอะจังเลย
ระวังชนนะลูกนะ
ไม่มีทางออกอ่ะ แต่ตรงนี้มันยากเกิน
ขึ้นได้ไหม
จะนั่งรถโตโยต้า
ให้เหยา ให้เหยาเอ๋ไหม ให้เหยาแบกไหม
โอ้ มีดินเยอะ
มีดินเยอะ หิน นี่หิน
Xwb, peb tuaj lim dhau, twb hais koj phoj peb tuaj ntxov.
มันมีดินเยอะมาก เราต้องจะไปตรงนี้
No pem tshuav puas deb os? ตายอยู่หลังนี่ ตายอยู่หลังนี่ เหนื่อยยัง ยัง ระวังชนนะ ชนนะ เขาก็ไม่ดูลูกนะ โอ้โห โอ้โห
ถ้าลูกเป็นคนไล่แบบนี้คืออันตรายมาก
Xeeb tias yog zoo no xeeb mus teb ntshe อันตราย tshaj. เออ ขึ้นคนเดียวไป
คนมา คนนั้นก็มีคนเดินทางมา
Koj phoj noob tug tuaj tsis taus li. Tsam no tsis xav hnav tsho. Sov.
ตรงนั้นเราขึ้นมา โอ้โห
No tiag, tsam no sov tsis xav hnav.
เหนื่อยหรือยัง ลูกอยู่นี่นะ อย่าไปที่โน่นนะ เดี๋ยวตกลงไปนะ โอเคไหม โอ้ ไอแคกๆ แล้วนะ ไหวไหมลูก โอ้ ไม่ไหวแล้วเหรอ
ไหว
ใส่ไหมลูก ใส่ เอาน้ำไหม เอาน้ำไหม ฮะ ใส่หมวก ไป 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 ไม่ไหวแล้ว ไป ไปก่อนเลย เดี๋ยวแม่ตามไป
นี่เดี๋ยวเพิ่นไทยก่อน โอ้ ร้อน วีเตียบออก
โอ้
พ่อ ขึ้นไหมพ่อ ขึ้นไปเลย 50,000 ของไทยอยู่แถวนี้นะ
เออ ไปก่อนเลยลูก Zoo nkauj tshaj. Tes txiv, lwm hnub nej los nej los saib zoo nkauj kawg. Peb tuaj pem Fuj Tsib Fab los na. Siab li no.
บ่ไปใกล้แล้วหน้ามืด
ครับ ไปก่อนเลย เออ